สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว oberon 1:100 นะครับ สำหรับด้านงานประกอบนะครับ หุ่นตัวนี้ทำได้ดีมากเลย คู่มืออ่านเข้าใจง่ายนะครับ สามารถต่อได้โดยที่ไม่ต้องเหลาหรือว่าคว้านแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งโครงในก็เป็นชิ้นที่ทำสีจากโรงงานมาสวยงามมากๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนต้องระวังนิดนึงนะครับ คู่มือจะให้เราต่อเกาะนอกกับโครงในเข้าด้วยกันเลยนะครับ ถ้าเราประกอบไปแล้วนะครับ เราอาจจะไม่สามารถแกะเอาโครงในออกมาได้อีกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนอยากจะถ่ายโครงในอาจต้องประกอบโครงในก่อนที่จะต่อเกาะนอกเข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะของตัวขานะครับ ซึ่งมีกลไกสวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมแบบเป็นชิ้นสวยงามแบบเห็นชิ้นสีทองข้างในด้วยนะฮะ เอาละเมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของหุ่นที่เราต่อเข้ากับ ชิ้นส่วนเกาะนอกทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ นี่คือเทียบขนาดหุ่น oberon นะครับ กับหุ่นสเกล1:100 ทางด้านขวาก็คือเป็นหุ่น RX 78 นะครับ เป็น MG นะครับ จะตัวเล็กกว่านะครับ ส่วนตัวด้านซ้ายก็จะเป็นหุ่นขนาด1:144 นะครับ ซึ่งเจ้าตัว oberon นี้มีข้อต่อที่แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็มีหุ่นน้อยตัวจริงๆนะครับ ที่สามารถโพสท่าคุกเข่าได้สวยงามแบบนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนปีกนะครับ ซึ่งมีกลไกที่ซับซ้อนนะครับ แต่ก็ต่อไม่ยากนะครับเพื่อนๆ พอต่อเสร็จนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ เมื่อเราลองเอา part ปีกกับ part ลำตัวมาต่อเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะอลังการสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ คือหุ่นตัวนี้ต่อให้ไม่ใช้ตัว Action Base นะครับ หุ่นก็ยังสามารถทรงตัวยืนได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ล้มนะครับ ตรงปีกคู่ที่ 2 ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคล้ายๆกับเป็นก้านยืดออกมาครับ เราสามารถเอากางก้านนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ยืนพยุงตัวได้นะครับ ต่อให้เราไม่ใช้ตัว Action Base เราก็ยังสามารถยืนได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชิ้นเป็นเหมือนขนนกนะฮะ คล้ายๆกับเป็นฟิน funnel ซึ่งแยกออกมาจากตัวปีกของหุ่นนะครับ มีทั้งหมด 6 อันด้วยกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตอนที่เราเอาปีกกับฟิน funnel และก็ตัวหุ่นนะครับ ประกอบเข้ากับ Action Base นะครับ ก็จะได้ feeling ที่ดูสวยงามอลังการมากนะครับ คือขนาดตัวของหุ่นนะครับ สูงอยู่ที่จากหัวถึงขานะครับ ถึงเท้าเลยนะฮะ สูงอยู่ที่ 23 เซน ความกว้างของปีกครับ จากที่ดูคร่าวๆครับ ยาวมากนะครับ มากกว่า 1 ไม้บรรทัดอีกนะครับ อาจจะถึงประมาณ 40 เซนได้เลยนะครับ 40 ถึงประมาณ 45 เซนนะครับ นี่ก็จะเป็นตอนที่เราเอาหุ่นนะครับ มาทำ action ถือปืนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีก action นะครับ ถือดาบคู่นะฮะ โดยตัว Action Base นะครับทำได้ดีมากๆนะฮะ คือสามารถรองรับน้ำหนักของตัวหุ่นนะครับ ในขณะที่ลอยกลางอากาศหรือว่ายืนอยู่กับพื้นได้อย่างดีเลยนะครับ สามารถปรับองศาปรับความสูงของตัวหุ่นได้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ได้เลยนะฮะ ส่วนโดยภาพรวมนะครับสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้ผมรู้สึกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ คืองานจีนสมัยนี้ไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับงานของบันไดนี่คือใกล้เคียงกันมากเลยสำหรับคะแนนของหุ่นตัวนี้ครับผมให้คะแนนอยู่ที่เต็ม 10 นะครับ ให้ไปที่ 9.8 เต็ม 10 เลยนะครับ คือตัวพลาสติกดีนะครับ งานประกอบได้ดีไม่มีจุดที่ต้องเหลาหรือคว้าน คู่มืออ่านเข้าใจง่ายนะครับ ไม่มีส่วนที่ผิดเลย สามารถต่อได้อย่างลื่นไหลนะครับ แต่ส่วนที่ผมหักคะแนนไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าใน part ของตัวโครงในที่มันเป็นตัวสีทองนะครับ กับตัวที่เป็นกรอบนอกนะครับ เวลาที่ต่อมีความแน่นมากๆเลยนะครับ บางทีเวลาที่เราจะแกะออกมา มันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ตัวโครงในไม่เสียหายนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ สามารถซื้อมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาครับน่าจะอยู่ประมาณสักอยู่ที่ราวๆ 1,200 ถึงประมาณ 1,500 นะครับ ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบกับ งานของบันได ที่มีสเกล1:100 เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่างานตรงนี้คือทำได้ดีโดยราคาที่ถูกกว่านะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าบันไดไม่ดีครับ ก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งของเรานะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม